พระคาถานี้เป็นพระคาถาสั้นๆ จำได้ง่าย ท่องจำให้ขึ้นใจ เมื่อเกิดเหตุคับขันมีภัยใกล้ตัว จงบริกรรมพระคาถานี้ พระคาถานี้เป็นพระคาถาบริกรรมรีบด่วน เรียกว่าแคล้วคลาดทันใจ คงกระพันทันใจ เมื่อผู้ประสงค์ไม่ดี ปรีเข้ามาหวังจะทำร้ายเรา ด้วยอาวุธหรือจะชกต่อย จึงให้รีบบริกรรม เรียกสติสัมปชัญญะเข้ามาด้วย ในภาวะคับขันนี้ บทพระคาถาว่าดังนี้ สุติอะ สุติอะ สุติอะ